สวัสดีค่ะ เรามาทำบุญให้แม่นะคะ แต่เราก็ใส่บาตรทุกวันนะคะวันนี้เป็นวันพิเศษนะคะ ที่แม่ครบรอบนะคะ การจากไปนะคะ และแม่ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์นะคะ ก็เป็นวันที่ 22 กรกฎาคมนะคะ ลูกๆก็คิดถึงแม่นะคะ ไม่ลืมเลือนนะคะ ยังรักแม่เหมือนเดิมเหมือนแม่อยู่กับเรานะคะ อยู่ในใจของเรานะคะ นี้ค่ะมีนะคะเราก็จัดอาหารนะคะ ฝนวันนี้ตกมากนะคะ เราเลยต้องไปที่วัดนะคะ ไปวัดเลยนะคะ เอาของเดี๋ยวจะใส่ถุงนะคะ เอาไปวัดนะคะ เข้าวัดนะคะ วัดนี้กำลังนะคะ สร้างโบสถ์ด้วยนะคะ เราก็จะไปทำบุญให้แม่ด้วยนะคะ นี่นะคะก็จะมีกับข้าวนะคะ ก็มีหลายอย่างนะคะที่เห็นอยู่นะคะ ก็จะมีอะไรที่แบบว่าอร่อยอร่อยนะคะ ของโปรดของแม่ก็คือปลาสลิดทอดนะคะ แม่ชอบมาก มีแตงโม มีแก้วมังกรด้วยนะคะนี่แตงโมนะคะ แล้วก็แก้วมังกรค่ะ มีขนมปังนะคะ3อย่างนะคะ มีข้าวนะคะ มีแกง2ถุงนะคะแล้วก็ ไปที่วัดเลยนะคะ วันนี้เราก็ไปที่วัดนะคะ ไปเพื่อที่จะให้เอาบุญกุศลให้แม่เดี๋ยวกลับมาเราก็จะมาสวดมนต์บทใหญ่นะคะ สวดเสร็จแล้วเราถึงจะกรวดน้ำให้แม่ค่ะ จะได้รับบุญเยอะบุญใหญ่ ๆ นะคะ อันนี้ก็มีแม่นะคะ มีแม่แล้วก็พ่อนะคะ แล้วก็แม่อีกคนนึงนะคะ ก็เราก็จะกรวดให้ปู่ย่าตายายหมดเลยค่ะนะคะ แต่วันนี้เป็นวันพิเศษนะคะ เราก็ เอารูปแม่มาระลึกถึงนะคะ เป็นวันสำคัญของลูกนะคะ นี่พระเราก็มาสวดมนต์ที่วัดนะคะ สวดเสร็จนะคะ3องค์นะคะ จะมีบทสวดอยู่ที่เห็นนี่นะคะ แล้วก็ทำบุญไปนะคะ นี่นะคะทำบุญนะคะ ให้กับ แม่แล้วก็พ่อพี่น้องที่ได้ร่วงรับไปแล้วทุกๆท่านนะคะ นี่นะคะทำแล้วก็มีความสุขทางใจนะคะเกิดขึ้นขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะค่ะนี่นะคะทำบุญแล้วนะคะ ก็จะกลับบ้านนะคะ ไปกรวดน้ำนะคะ ไปสวดมนต์ค่ะ แล้วก็กรวดน้ำนะคะ ให้พ่อให้แม่